สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยต้องทำต่อเนื่องสองคลิปนะคะ เนื่องจาก มันแปลกอะค่ะ คืออาทิตย์นี้เนี่ยมีแต่คนถามเข้ามาที่ เรื่องที่ว่าฝรั่งจะส่งพัสดุให้นะคะ วันหนึ่งเนี่ยมีคนถามเข้ามาเคสแบบนี้เนี่ย สองถึงสาม รายนะคะ และมีคนโอนเงินให้กับสแกมเมอร์ไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ล่าสุดเนี่ยเคสนี้ค่ะอีกคนหนึ่งเนี่ยโอนไปไม่เยอะนะ แค่ไม่กี่พันนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ หนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ที่เจอฝรั่งที่เราคุยด้วยน่ะ แจ้งว่าจะส่งพัสดุให้นะคะ และข้างในเนี่ยมีเงินสดนะ หรือแอบใส่เงินมานะคะ เป็นความลับ ห้ามบอกใครนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คือสแกมเมอร์เลยนะคะ อ่ะ สแกมเมอร์ก็คือนักต้มตุ๋นค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาพิสูจน์แล้วล่ะว่าเขาใช่หรือไม่นะคะ แบบนี้คือใช่เลยนะคะ เพราะมีคนโดนมาเยอะมากนะคะ และ ข้อสองนะคะ ข้อสองก็คือว่าการนำเงินสดเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แค่ สำแดงต่อเจ้าหน้าที่ก็พอนะ แต่ปัญหามันคือส่วนใหญ่เนี่ย คนที่จะนำเงินสดเข้ามานะต้องนำเงินสดติดตัวมานะคะ ไม่ใช่ส่งพัสดุมานะ ถ้าเงินหายระหว่างทางอ่ะ ใครจะรับผิดชอบถูกไหม แล้วใครก็ไม่กล้าเสี่ยงด้วยนะคะ อ่า เมื่อกี้บอกไปแล้วสองข้อนะ ข้อสามก็คือ ไม่เสียภาษีนะคะ ถ้าอันไหนที่ต้องเสียภาษีเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจให้โทรไปที่ เบอร์สายด่วนของกรมศุลกากรเลยนะคะ ให้เช็คดูก่อนว่ามีรายการนี้ไหม แล้วปกติเนี่ยถ้ามีค่าภาษีคือต้องไปจ่ายที่ไปรษณีย์ไทยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปโอนจ่ายให้ใคร ก็ได้นะคะ สายด่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งโอนเงินออกนะคะ ให้โทรไปถามหน่วยงานพวกนี้ก่อนนะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ